ที่สิบสอง ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุจัสสาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราตโยพุทธาอัตวีสตินายกาสพเพปฏิติตาไมหังมุตตะเกเตโมนิสราสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทเวโลจเนสังโฆปฏิติโตไมหังปุเรสภคุณากโรหัตเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลันโนจวามะเกทักขิเน ทักขิเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจมหานาโมอุปาสุงวามโสตเกเกสโตปิตภาคัสมิงสุริโยวะปภังกโรนิสินโนสลีสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร กุณโนอังคุลิมาจะอุปลีนันทสีวลีเถระปัจจอิเมชตะนลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถระชิตวันตาชนะสาวกาเอเตสีติมหาเถระชิตวันโตชโนรสาชลันตาศิลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิมีเมตสุตกังทัชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัจจะอาตา นาติยสุตกังอากาเสชตนังอาสิเสสาปการะสังชิตาชินานาวระสังยุตตาสตตปารังละลากตา วาตปิตาทะสัญชาตาพหิรัชตุปัตถวะอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัจเชเรชินปัจฉระมัจยัมหิวิหรันตังมหีตะเล สทาปุเรนตมังสพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขโตสุราโคชนานุภาเวนะชิตุปัตถโวธรรมานุภาเวนะชิ ตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารมิชินปัจฉเรติบทที่สิบสาม พหุงสหัสสมพินิมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโกรัตเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภุนเตชยมังคลานิมาราติเลกมพยุติตสัมภรันติงโคลัมปนาลวกมัง ขมทัตยขันขันตีสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภุนเตชยมังคลานิ นาราคิริงขจวรังอติมัตตภูตังทาวกิจากมสนีวสถานุนันตังเมฆตัมพุเสกวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภุนเตชยมังคลานิอุคิตคาคมติหัตถสุธานุนันตังทาวันติโยชนะปทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังคตมโนจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภุนเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทลังอิวคัพพินิยาจิจายะทุกขวจนังชจกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภุนเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมัจสัจจกวาทเกทุงวาทาปิโรปตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภุนเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจคังวิพุทังมหิทิงปุนเตนะเทระพุจเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภุนเตชยมังคลานิ ตุคาหทิตพุจเคนะสุทันทหัตรังพรหมังวิสุทธิจุติมิตถิปกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาจิตวามนินโทตันเตชะสาพนุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัตคทาถาโยวาจโนทินัทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิ โมขังสุขังอธิคเมยนโรสุปันโด มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรนตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตินาหน ตุ เตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุลเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิโยโหหิ ชายสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีสีปตวิโปคะเล อภิเสเก สัมภพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลัง สุปะพาตังสหุทิตังสุขโนสมุนโหโตจะสุจิทังพรหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานรพันตเตปทักขิเนภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต